ผีกระสือกับผีกระหังบินได้
อะไรนะ ผีกระสือกับผีกระหังมันบินได้ น้องเคยเห็นไหม
เคยเห็นอ่ะ
เห็นตรงไหนอ่ะ
เออไม่เคยเห็น เพราะว่า
อ่า แล้วเนาะ
เนตันกลัวมาก
ก็เนตันไปฟังใครมาล่ะผีกระสังผีกระหังผีกระสังอ่ะเนี่ย
ที่มันบินได้
ก็นั่นน่ะไปฟังใครมา
ย่ารู้จักไหม ผีแม่นาค
ผีแม่นาคนั้นเป็นตำราโบราณเล่า ไม่รู้กี่ร้อยปีมาแล้ว เนตันเคยเห็นผีเหรอ
ไม่อ่ะ
นั่นแหละ หืม
ย่า
ครับ
เปิดประตูย้ำว่าต้องใช้ชีวิตสามอันนะ ถ้าเราหนีออกไปจากที่นี่ได้ฮะ
นะ จะหนีไปทำไมอ่ะ หนีจากไหนอ่ะ
หนีจากสถานที่มันมีผีอ่ะ
<laughs> ฟันไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
ไม่ได้ฟันเหรอ
เราฝันเรื่องแปลกๆอย่างนี้
อ๋อ เป็นเรื่องแปลกๆเหรอ ต้องหนีผีทำไมอ่ะไม่มีผีบ้านเราไม่มีผีบ้านเราเนี่ย ย่าสร้างไว้ให้น้องอย่างแข็งแรงเลย มีประตูหน้าบ้าน มีประตูอะไร
ถ้าไม่มีเฟอร์นิเจอร์งั้นเนต้าจะเรียกว่าบ้าน
อ๋อ
ถ้าไม่มีเฟอร์นิเจอร์เนต้าจะเรียกว่า
ไม่ เรียกว่าอะไร
บ้านเปล่าๆแล้วกัน
บ้านเปล่าๆก็แล้วกัน แล้วต้องมีเฟอร์นิเจอร์อะไรบ้างอ่ะ
ใช่ ถ้าใน
อืม
นั้นมีเฟอร์นิเจอร์เยอะ เราก็มาพักที่มันมีเฟอร์นิเจอร์เยอะบ้างสิ
อืม ในห้องสะอาดหรือยังน่ะ
ถ้าอยากอยู่ที่นั้นนะ เราก็กลับบ้านว่างเปล่าๆ
อืม
เราไม่มีพัดลม
เหรอ
ไม่มีแอร์
เหรอ
ไม่มีทีวี
ใช่
ไม่มีห้องน้ำ
เหรอ แล้วตอนนี้มีไหม
ไม่มีโถส้วม
อ่า แล้ววันนี้มีมีทุกอย่างไหม
ไม่มีที่ล้างมือ
อืม แล้ว
ไม่มี ไม่มีที่ล้างจาน
ตอนนี้ย่าสร้างให้
ไม่มีตู้เย็น
ตอนนี้ย่าสร้างให้ครบหรือยัง
ครบทุกอย่าง
โอ้สบายไหม
ไม่มีไฟด้วยนะ ถ้าไม่มีเฟอร์นิเจอร์เนี่ย
นั่นแหละ แล้ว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 สบายไหมเนี่ย
สบายครับ
สบายครับ เกิดมาสบายเลยใช่ไหม ไม่ต้องหาเลยใช่ไหม
ต้องหาอะไรอ่ะ
ไม่ต้องหา ไม่ต้องหามาสร้างมาทำอะไรแล้วใช่ไหม ย่าสร้างให้หมดแล้วใช่ไหม
สร้างหมดตัวเลย
หมดตัวแล้ว แล้วต่อไป ต่อไปถ้าถ้าย่าไม่ถ้า
ย่าถ้าย่าสร้างบ้านหนึ่งคนย่าไม่ไหวนะ
อาถามสิ อ่าย่าคนเดียว ถ้าถ้าสมมุติว่าย่าไม่อยู่ละไอเกิดย่าตายไปละแล้วแล้วน้องจะทำยังไง
ฝังศพย่าสิ
โอ้ฝังศพแล้วแล้วก็ต่อไปทำยังไงอีก
ถ้าฝังศพปืนมา
อ่าแล้วแล้วต่อไปจะกินอะไร
ไม่มีอะไรให้กิน
เหรอ
เอาดอกไม้มาแค่ให้ลงศพหนัก
แค่นั้นน่ะเหรอ
ฝังศพ ใช่
อืม ถ้าย่าตายไปน้องจะอยู่ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ร้องไห้งอแงงอแงเลยสิ
ยังงอแงเพราะว่าอะไรจะกินอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ย่าไปทำงานไง
ย่าทำ
คุณหมอก็เลย
ย่าทำงานไม่ได้แล้วย่าแก่แล้ว
ย่าย่าก็ตาย
ย่าแก่แล้วทำยังไงอ่ะ
ไม่รู้สิ
เนตันจะต้องทำยังไง ทำยังไงหรอ
ฝังศพย่าแล้วก็ดอกไม้มา อยู่ที่ดิน
รอ รอ ฝังศพมาแล้วที่นี่เขาไม่ฝังนะเขาเผาไม่มีอะไรเหลือเลยล่ะ
เผากระดูก
ไม่มีย่าก็ไม่ได้มานั่งคุยอย่างนี้แล้วล่ะถ้าย่าตายไปอ่ะ
จะรู้จักไหมพิซซ่าหน้ามนุษย์อะ
<laughs> พิซซ่าหน้ามนุษย์เหรอ อืมแล้ว แล้วใครจะทำความสะอาดบ้าน
ถ้าถ้า
ใครใครจะจ่ายค่าไฟฟ้าถ้าย่าตายอ่ะ
ถ้าใครทำพิซซ่าเนื้อมนุษย์นะ
ฮะ
พิซซ่าเนื้อมนุษย์จะนำทางให้เรา
เหรอพิซซ่าหน้ามนุษย์เอาอีกแล้วแล้วตอนถ้าตอนเนี้ยถ้าย่าตายเนี่ยใครจะมาจ่ายค่าค่าแอร์
เอ้ย
ค่าไฟ
ก็อยากไม่มีเงินนี่นะ
อ่ะก็ยัง
ถ้าอยากตายอ่ะ
ย่าตายก็ไม่มีเงินใช้แล้วล่ะ
หาทำงานไปไหนไม่ได้หรอก
ทำยังไงอ่ะ ทำยังไงอ่ะ
ก็ ก็ ก็ย่าต้องโดนเผากระดูกไง
ก็นั่นไงแล้วนะต่อไปจะเอาเงินที่ไหนมาใช้ล่ะ
แต่นายก็ยังไม่ตายนะ
หืม
เพราะว่านายก็เป็นเด็กอยู่
ก็ในตั้นเป็นเด็กต่อไปใครจะให้เงินในตั้นอ่ะถ้าย่าตายไปแล้วอ่ะไม่เห็นละ
ย่ารังแกหรือเปล่าเนี่ย
หืม
รังแกหรือเปล่าเนี่ย
รังแกอะไร
แต่ตั้งงง
รังแกใครอ่ะ
ย่ารังแกเพื่อนมันไม่ดีใช่ไหม
ย่ารังแกเพื่อนที่ไหนย่าก็นั่งอยู่กับในตั้นสองคนเนี่ย
รังแกอะไรก็ไม่รู้แปลกๆแล้วเนี่ย
รังแกเอาคิดมากใช่ไหมว่าทำไมย่าต้องตายใช่ไหมเพราะย่าแก่ลงแก่ลงอ้าวย่าก็ต้องตาย แล้วในตั้นก็ยังไม่โต
หนีมาอยู่กับย่าแล้วล่ะ
แล้วในตั้นยังไม่โตเลยอ่ะ
ถ้าย่า ถ้าย่าตายนะนายตั้งจะ
อืม
เผากระดูกย่าเลย
ก็เผาแล้วอ่ะต่อไป จะได้ขอตังค์ไหม นั่นน่ะสิ
ถ้าย่ามีเงินอยู่ในกระเป๋านายตั้ง หยิบแล้วก็วิ่งหนีเลยอ่ะ
ก็จะไปหยิบกับใครอีกแล้วในเมื่อย่าตายไปแล้วไปหยิบกับใคร
ถ้าย่า ถ้าย่าถ้าย่าใส่ชุดอยู่นะนายตั้น
อืม
จิกเงินย่าไปเลยนะ
จิกเหรอจิกเหรอจิกก็เป็นขโมยสิ ใช่ไหมดีไหมเป็นขโมยเนี่ย
เก้าหนึ่งบาทหน่อยไง
ขออนุญาตหรือยังอ่ะ ขออนุญาตไหม
ถ้าย่ายังไม่ตายนะนายตั้นขอเงินย่าหนึ่งบาทนะ
อืม แล้วหนึ่งบาทไม่เคยขอขอ one thousand one hundred ใช่ไหม
เจอจับคนหมีสิ
ขอลี ขอทีขอทีละเท่าไหร่
มันนุ่มอ่ะ ย่าจับคุณหมีสิ
อืม
มันนุ่มดี
อืม วันนี้วันนี้แม่ไปทำงานไหม
ไม่
เหรอแล้วน้องกินข้าว
แม่อยู่เจ็ดวัน
แล้วแล้วแล้วน้องกินข้าวหรือยังเนี่ย
ยัง
มันไม่หิวเหรอครับ ไม่ต้องกินละ
ผมมีนั่งด้วย
ไม่ต้องกินแล้วอ้วน ไม่กินนะ
ทำไมอ่ะถ้าถ้าไม่กินอาหารมันจะผอมลงเล็กน้อย
ไม่กิน อืมจะผอมลงเลยล่ะไม่ต้องกินอาหารตอนเย็นไม่ต้องกินขนม
ถ้ากิน ถ้ากินนิดเดียวเราจะ ผอม
ใช่
ถ้าเรากินเยอะๆหน่อย
เหมือนพ่อใช่ไหมเหมือนแม่แม่นะอ้วนไหม
ๆเราก็จะ ประมาณ นิดหนึ่ง
อื มพอละ
อือมูอจือผู้